เสียงนกกาเหว่านะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มากวาดลานวัดอีกวันนะครับ มากับเฟื่องฟ้านะครับ อยากให้ได้ยินเสียงธรรมชาตินะครับ นี่เสียงนกนะครับ หลายคนอยู่ในเมืองนะครับ ชมคลิป ก็จะได้ฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็สถานที่ดีๆนะครับ ที่เราได้อยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับ กวาดเสร็จแล้วครับนี่ วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่กวาดนะ แต่กำลังจะเอาไม้กวาดไปเก็บนะครับ ช่วงนี้อีสานนี่เป็นฤดูที่หนาวก็หนาวแรงเหมือนกันนะครับ แล้งก็แห้งเลยนะครับ แห้งแบบแห้งแบบแล้งๆนะครับนี่ เป็นป่านะครับ วัดป่านะครับ ผมได้มีโอกาสมารู้จักที่นี่ 20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็พาเฟื่องฟ้ามาศึกษาด้วยนะครับ บรรยากาศบ่าย 3 โมงกว่าๆ โอ้ 4 โมงแล้วครับตอนนี้ 4 โมงเย็น หลายคนก็มากางเต็นท์ที่นี่นะครับ มาภาวนา มาเดินจงกรม แต่ตอนนี้ก็ใบไม้มันทับถมนะครับ เพราะว่าผู้คนบางผู้ที่มาปฏิบัติก็งานยุ่งไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มา เป็นสถานที่แรกๆนะครับ ที่หลายคนได้มาฝึกหัดการปฏิบัติธรรมกับสถานที่ตรงนี้นะครับ นี่ทางจงกรม หน้าฝนก็จะเป็นอีกแบบ หน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝนก็จะมันจะเป็นชุ่มๆหน่อยนะครับ ก็จะมียุงนะครับ ก็ต้องใช้ความเพียรแล้วก็อดทนนะครับ ในช่วงที่ปฏิบัติธรรม ช่วงเข้าพรรษานะครับ จะมีผู้ที่มาปฏิบัติธรรมทุกวันพระนะครับ ความเงียบสงบแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับ ความร่มรื่นนะครับ แต่ก่อนก็จะรกกว่านี้นะครับครูบาอาจารย์ท่านมาพัฒนานะครับ ให้มีที่ได้เดินจงกรมนะครับ ที่กางเต็นท์ของใครหลายคนนะครับ บางคนก็มีที่พักเป็นซีเมนต์แต่ก็ไม่ชอบ ชอบเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ได้อารมณ์ดี เป็นว่าอารมณ์ของธรรมะนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศที่ผมได้มีโอกาสมากวาดลานวัดวันนี้นำมาฝากทุกท่านทุกคนนะครับผม ความเงียบสงบของวัดป่านะครับ ยุงหลายปะ ยุง
มันก็บ่ค่อยมียุง แต่ว่ามีมดแดง ยังไม่ถึงเวลามันออก มันออกประมาณ 6 โมง
6 โมงเนาะ ยุงเนาะ